เราจะรู้ได้ยังไงว่าน้องแมวไอไม่สบายและต้องพาไปหาหมอ หก เทคนิคง่ายๆ สังเกตน้องแมวไอ ข้อที่หนึ่ง ฟังเสียงไอ มีอยู่สองแบบ แบบแรกคือเสียงไอแบบเปียก เสียงเหมือนมีน้ำอยู่ในคอ หรือว่าเสียงก้องๆ อาจจะเป็นเพราะมีเสมหะ มีน้ำมูกติดคอ หรือว่ามีของเหลวในปอด ต้องระวัง แบบที่สองคือเสียงไอแบบแห้ง ถ้าไอแบบแห้งๆ ออกๆบ่อยๆ เหมือนเสียงไอแรงๆ อาจจะเจ็บคอหรือว่าระคายคอ ก็ไม่ควรมองข้าม สอง ดูว่าไอนานแค่ไหน ถ้าน้องแมวไอแค่ครั้งสองครั้งก็อาจจะไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าไอหลายวันเราต้องรีบพาไปหาหมอแล้ว สาม สังเกตว่ามีอาการแบบนี้ด้วยไหม ข้อที่หนึ่ง หายใจเสียงดังหรือว่ามีเสียงหวีดๆ เหมือนน้องแมวหายใจยาก เหมือนคนเป็นหอบหืด แบบนี้ต้องระวัง สอง มีน้ำมูกไหลหรือว่าจามบ่อย สาม ดูเหนื่อยๆ หรือไม่อยากกินข้าว สี่ ถ้าไอแล้วมีเลือดออกมาแบบนี้รีบพาไปหาหมอทันที สี่ ดูพฤติกรรมน้องแมว ถ้าน้องแมวชอบแอบซ่อนตัวหรือว่าร้องเสียงแปลกๆ ทำตัวแปลกกว่าปกติ ไม่อยากเล่น นั่นก็แปลว่าน้องอาจจะกำลังรู้สึกไม่สบาย ห้า ถ้าน้องแมวผอมลงทั้งๆที่กินอาหารปกติ อาจจะมีอะไรผิดปกติในร่างกาย สรุปง่ายๆที่ต้องรีบพาน้องแมวไปหาหมอทันทีเลย ถ้าน้องแมวไอบ่อยๆ ไอหลายวันไม่หาย ไอเสียงแปลกๆ หายใจลำบาก มีเสียงหวีดๆ ไม่ยอมกินข้าว กินข้าวน้อย ซึม ดูเครียด หายใจเร็วกว่าปกติ แต่ว่าถ้าไอนานๆ หรือว่ามีอาการอื่นร่วมด้วย ต้องรีบพาไปหาคุณหมอ เพราะคุณหมอก็จะช่วยดูแลให้น้องแมวหายป่วยได้ ถ้าชอบเทคนิคการดูแลน้องแมวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ